หนทางเมื่อพี่น้องเอ้ย กำลังมืดสลัวสลัว
สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสุขุสุขคนเด้อ สบายดีพี่น้อง
เห็นอยู่พี่น้อง มานางเอกเขานางเอกช่องเขา
พระเอกเขาได้เงินเลย
พระเอกเขาดิ พระเอกเขาดิป่าลุงแล้วอะไรอะไร
แต่รู้แล้วอะไร
สบายดีป่าลุง
สบายดีนะลูก เอมี่เด้อลูกเอมี่เด้อเอมี่คนงาม
สบายดีป่าลุง
โอ้ยสมีสลบเลยพี่น้องเอ้ยฟังแม่จมลายเลยจนนอนงอยเลยพี่น้องแม่บ่ลูก แม่จมลายบ่งืออีได้เฮ้ยงืออีได้งืออีได้อีแม่จมไว้ได้ลูกอีแม่จมไว้ได้บอกให้ฟังเนาะ จมว่าสมีกับแบงเนี่ยเป็นคนดุบ่ลูกบ่ดุมันขยันเพียรสองไอ้น้องแพงแม่แพงพ่อแท้ๆพี่น้องเอ้ย สมีน้องแบงกะมันสิจืนอยู่บ่มาเห็นหญ้ามื้อนี้ เมื่อมื้อนี้นะห้ามลักขนมหญ้าเด้อมื้อนี้เด้อ น้ำของน้ำแข็งสองน้ำแข็งใสอีกแล้วมื้อนี้นะ โซนาง
แข็งไซ น้ำแข็งไซบุกินนะลูกมือทั้งคืนเด้อ ยันน้ำมูกไหล
เออ บ่กินกะยาเดี๋ยวบอกโซนางเลยโซนางน้ำแข็งใสแน่เลยโอ้ยแต่บ้าตั้งหน่อยก็เบิ่งคันอีแม่ยังบ่ปิดทานได้
เออ
แม่มันก็ปิดทาน ทางก็เฮ็ดข้าวเดียวก็เริ่มเป็นคุ้มมาอีกแล้วพี่น้องแม่นบ่
มัน
อัน
คืน
กี้นี่ก็ดังอยู่กึกกึกพี่น้องเริ่มเป็นคุ้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยทางนี่ อันเราเรื่องมาหาบ่าวไก่กับเราเรื่องมาทางนี่แหละพี่น้องตะกี้นะ
ถามตะบึดตะเพื่อถามทาง
ถามทางนะปุ้ย ความมาบอกอยากมาหาผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย ลุมกันได้จักมือนึง คิดถอนแห้งโอ้ย อัน ไปถัดโพนว่ะ แล้วก็เลยพากันไปถัดโพนว่ะ เห็นเพิ่นตำอีทพี่น้องเอ้ย เพิ่นย่างออกมาแต่เฮือนหนากะขาวขาวเนี่ยสงสัยใส่อันครีมบีบีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่
บ่
หน้าเพิ่นน่ะขาวขาว
แป้งพร
โอ้ใส่แป้งพร
แป้งพร
ใส่แป้งพรพี่น้องเอ้ยอันเฮือนเอ้าคือมาขาวแท้บัดแนมมึงคออุ้ยเลยคอคือแหละวะ แต่เรื่องก็คิดว่าโอ้บ่าวอันนี้แล้วหนาขาวเอ้ยวะ
หนาขาวคอเหล่
หนาขาวไปเลย
มีเสน่ห์มองกันแล้วมีจุดคล้ายกับมองกันแหละหนาขาวคอเหล่แหละ
ใส่หมวกอีกนุ่งเสื้อสีขาวอีกได้ถิ่มแล้วบ่เสื้อสีขาวตัวนั้น
จักอยู่ใส่ละ
ถิ่มแล้วเบิ่งนี่ หน่อยเพิ่นแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เออจุดคล้ายข่อยกันมองกันแล้วหนาขาวคอเหล่แหละ
จุดขาวเพิ่นก็หนาขาวหนาขาวคอเบลว่ะ ตอนแรกก็ยังบ่ได้คิดมากปานใดได้พี่น้องเอ้ย เอาไปเอามาเลยบ่าวเออบ่าวอันนี้นิสัยเราดีได้บ่าวอันนี้มา ลงไปลงไปติดใจบัดนี้ออกบ่ได้อีพี่น้องเอ้ย
น่าย่องโฆษณากล้องแล้วอ่ะ
บ่อีหลีความจริงพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นคนแบบจิว่าได้ว่า
ตามลูกด้วยฮะ
ค่าลมน่ะบ่ได้ดีเบาไก่หักต่างแต่เราเป็นคนจริงใจเป็นว่าแบบคนแบบเว้าตรงๆเว้าคำใดคำนั้นพี่น้องเอ้ยเบาไก่นะ
แพ็ค
เป็นคนแบบ แต่กี้นะเบิ่งคือสิเป็นคนหลอกๆแหลกๆได้แท้นะเป็นคนซื่อแบบซื่อหั้นนะบ่าวไก่นี่
ข่อยคนแบบคล้ายๆแบบว่าอยากให้คนแบบเบิ่งเฮานะเป็นแค่แบบ
ซื่อ
ตลกอยู่แต่จริงจัง
ซื่อสำตอเลย แต่ความจริงเพิ่นน่ะเป็นคนซื่อบื้อ <laughs> บ่แม่นซื่อซื่อซื่อบื้อ
จริงจังนะพี่น้องเอ้ย
ทางเมื่อบ้านเฮาเริ่มคุ้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเลยตัดภาพเมื่อสุดแล้วมาถ่ายเบิ่งน้ำโมงมานี่
สวัสดีพี่น้อง
มาไว้หายายเห็นยังยาย
ไปเที่ยวหมา
เขาได้นี่นะเขาได้อยู่นี่
เออ
เออ
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยสวัสดีพี่น้อง เป็นยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
จะมาจะพู ไม่ได้หรอก
กินหมูทะมื้อนี้ ดาวเรื่องกัน มาฉลอง หมูหาโล
เคยเห็นบ่ในคลิปเคยได้เงินบ่เอ้ยแต่
อ่า เออ เงินเดือนออก
แกได้เงิน10,000
เออ
มื้อนี้นะ สามเทื่อแล้ว
จะเฮืองก็เกือบ 20,000ไปแล้วมื้อนี้
ฮะ
ของเฮืองนะ
เออเนี่ย
ได้600บาทเนาะ
วิวของวิวดี
บ่ได้ดีแม่หมด3 เดือนเนาะอันนั้นน่ะ
เจ้าสองเทื่อสามเทื่อนี้
บ่
สองเดือน
เอสเฮ็ดนะเอสเฮ็ดสามเทื่อนะสามเทื่อแล้ว
เอ อ
เงินเดือน
ไป หาหนุ่มมาส่ง ไปยาย
เร็ว
อ๋อขี่รถใหญ่มาเด้
บอกที่ตาม
ขี่ยังกระเตา กินข้าวแล้วจ้ะ
ที่แบบ
เออ
มันเดินไปแขนขาเขาบอก แล้ว ลูก
เอายายพ่อกับแขนขาบดีกัน
พอเราใกล้
<laughs>
ก็มา
เออ นี่บอย
ได้หนึ่งสาม
เออทางว่าสามเสาป่ะนี่ ใส่จากเสาใส่สามเสาบ่
สาม
เออ
มันเป็นเด้มันเป็นสองสั้นเด้
เออ
จำอ้วนน่ะ ว่าน
ไปเชิญขึ้นองค์หญิง
โอ้โห เพิ่นก็เห็นหน้า
อยากหาอยู่ได้มือนะมาเลยเห็นแต่แม่เฒ่า
เนอะ เออนั่นแล้วเออ
โอ้ยบ่เคยเห็นบ่
ว่ามื้อแรกทำมื้อ
บ่เคยเห็นกระเทยบ่
ว่า มื้อแรกทำมื้อ
เอาหยอกมันเด้อพี่น้อง
บ่มื้อแรกนะ
ให้แบ่งนอนน้ำซอยจอยมือแรงนะ โอ้ติดแอร์แล้วบ่วันนี้
ยังไม่ติด
<laughs>
ว่าอยากอ้วน
หนาวปานนี้แล้วซ้ำแอร์แล้วเหรอ
หลับตั้งเองเมื่อน้ำพี่น้องเอ้ย
หนาวปานนี้ซ้ำแอร์นะเฮ้ยเนาะ
น้อง เอากระเป๋าเอาเงินเดือนนะ10,000พี่น้องเอามาเห็นหน้าบ้านนะ
ว้า
เออ
เดือนเดียวเลยค่ะ
วันศุกร์เนี่ยยังไปเอามือเนี่ยนะ
อืม เออ
ยังราคากระปิดเดี๋ยวโควิดไล่เลย
เออ เออ
เออไปมื้อนี้
เออ
เออแล้วไปมื้อเดียวกันเลยเครื่องกับไปเอามื้อนี้
เออ
แต่เครื่องในร้ายกว่าโตอยู่หน่อยนึง
อ่า อืม
หลายเลยเดี๋ยว3 เดือนอย่าว่าข่อยอายเลยดู
ดีใจนำเด้อได้กี่เดือนนะ
เออเออ
โอ้ดีใจนำเด้อ
ดีใจน้ำเด้อแบบนั้น
ขอบใจให้ขอบใจ
อ้าวจะไปกับไผซอจอย
ไปกับน้องเด้อ้ำมันสื่อน้องเด้
เออ ไปตอนเช้าบ่
เออตอนเช้า
อืม
ขี่กลับไป
เออไปกับยอนนะ
เออ
อืม
และภาพมันสิ้นเดือนหมดแล้วตัดสินใจขนาดนั้น
อืม
เออเขาถมมือทางนี่
โทมแล้วโทมมือเนี่ยเด้
เออเนี่ยเจะพ่อเนาะเจะพ่อทางดี
คาเสียกลัวมันมุ่งเด้
เออเจะพ่อแล้วทางดีไม่เท่าไปใช้ไม่เท่าอยู่เพื่อนนะ
เอออยู่เพื่อน
เออ
ชวนเพิ่นมาอย่างนี้เพิ่นว่าโอ้ยผมไปได้เลิกแล้วเพิ่นว่า
อืมเป็นอย่างนอนและค่ะมืดเลยเนาะ
เออแล้วนั่นตกคนแรกนะ
อืมว่าอย่างนอนไม่เท่านะ
ปีใหม่จะกินสลัดปีใหม่
เปิดไฟดูก่อนทางหลังลูก
ฮะ
เออ
ปีใหม่จังหวะเจ้าได้สะ
แล้วเขาเรียนอะไร
สิไปกินอยู่ไสเนาะ
เขาเรียนสิ
เจ้าได้สิไปกินอยู่ไส
ก่อนกินอยู่ปากนี่แหละ
มาหากันรอ
ดินนะปุ้ยเบิ่งมีแต่คาบอันอะไร
อ้าวกินเมื่อคืนได้
อืม
แค่เขาได้วันเกิดเขาได้เมื่อคืน
วันเกิดใคร
คนในขางเฮือนในขาเดียว
เออ
รถพี่บ้าจอด
เบียร์รับนะ
เออ
รถเปิดตาสูงไว้โอ้
เมาบ่
บริมาแล้วเมื่อคืน
อ่าบ่ได้เมาอีก
กินห้องปี
อืม
บนล่างเรื่องเมื่อคืน
อืม
ไปกิน
บนล่างหนึ่งกินอยู่ไสน่ะ
เนี่ยขางเฮือนขาเบียร์เนี่ย
สาวนางก็กินเบียร์บ่เฮ้ย
เออ
สาวนางกินเบียร์อยู่
เออ
อีเมได้กินอยู่
เออ
เออ
ว่ากินไสก็จ่อยบ่จ่อย
ถัดไป ฮะ
กินอยู่ไส
เนี่ยขางเฮือนอ่ะเนี่ย
เออ
วันเกิดเขาจะเนี่ย
เออ
ฮันยังไม่มีวันเกิดสร้างหมู่นะ
อุ้ยใหญ่สมาชิกเจ้า ไก่ เตรียมตัว
ว่าแต่ห้าง
เตรียมโตมา
ครับกินฮอตอยู่ เพราะว่า กินฮอตอยู่
โอ้ยโทรศัพท์เขาอยู่นะว่าสิโทรไปหา
แล้วเสื้อมางะ
อันนี้เขามาจากบ้าน
เอ้ยปิดไฟในรถ มาเต็มไม่เถาไม่เถา
แม่ นี่คือแม่เฒ่าสบายดี เฒ่ามานั่งขาเลยบ้านมา
สบายดีลูกไปพี่เถา
สบายดีลูกเอาสบายดี
ครับเออ
สบายดี ลูกไผ่เฮาลืม
เปิดไหม
ใช่ เปิด ยังหวาน
ไอ้ของคนเจ้าเป็นหนังไหม
ยังวะอันนี้ เออผาอัดปาก
แบงค์ไอ้แบงค์
คืออันเอามาแต่เฮือนใครนะลืมชื่อ
เอาไง
เขามาแต่ใช้ ยังวะ โอ้ยให้มาแบบ
ฮะ
เอาไปให้มาซะนั่นเขา
เอายัง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงและ FC ทุกท่าน
ใกล้กันโพดบ่จักอันนี้
ฮะ จัก
มันบ่มาตรงนี้หน่อย
ขอเบอร์แล้ว
เออ
มันขึ้นเลือดไปก็ได้เอาอันนั้นสุกไปก็ได้ เอาไม้สุกไปก็ได้
เออเออ
เอาขนมอีเบลก็ลงให้เราซะ อ่ะแม่ขนมเจ้านี่ เอามาเพื่อ เอามาให้อีแม่ค่ะ
เอามาอีกเลยค่ะ
เห็นขนมเลยกินทอดเจ้า
พอมันมี
ใจหลาย
เบิดแล้วอันนี้อ่ะ
นั่งไหม
สองแก๊ส
ๆสองแก๊ส
ตัว
ยังห่อเดียว
แม่ กินก็ได้มาให้เจ้าได้นะ
ฮะ
เอา
เก็บของยังบ่แล้วเนาะ
เอ้ยเนี่ยมาดู เออโอเค
ดี
ไผนี่นะ ฮะ
สวัสดีลูก สวัสดีป้าลุง
เออ ยังไปโอ้ย มากอดทางนี้บัด
แล้ว
ฮะ
เจ้าอยากมา
เช้าได้ผู้บ่าวมาใหม่เลย
ไปพาหั่นไหม หั่นหมูไป
กูบามาใหม่ไปยางไม่ใช่เขาเอาเชิญว่าบัดนี้
อยากมาเบิ่งน้องพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เอาบ่เสียผลิตให้เอาบ่
ยังไม่ได้รับ
ฮะเอาบ่ผลิตให้ นี่
เอาวะ
พอน้องหลามา ไป
อ่ะสบายดี
ไปกินหมูกระทะปะ
เลย
ไอ้ยินสินดาน้ำกัน
พูดน้องกล้องลูก
เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
เออแม่น้องหลา เออแม่ยาย่า
นี่น้องหลา
ไอ้
แม่ยายา
เฮ้ยมันแน่เมียแล้ววะนะ
เห็นแล้ว
วะ
เออ
เห็นเบิด
จนขวำแล้ว
เออ
ผมเนี่ยอยู่ดอขนาดนี้
มันจะสั่งอะไรเนาะ
2 เดือนปลาย
อืม เฮ้ยเอ้ยเห็นน้องเลยลูกน้องเจ็บได้ลูก
บ่เฮ็ดบ่ละเพิ่นอันนั้นเพิ่นอุ้มได้
มันได้บ่
โอ้ยเพิ่นมาอุ้มเลยมื้อนั้นก็ได้ หอมแก้มอีก
เออ
ให้พอผลิตไถ่เด้อ พอผลิตนอกให้ใหม่เด้อ
เจ้าผู้หญิง
ให้พอไก่ผลิตไถ่เด้อ
เจ้าผู้หญิงผู้ชาย
ไอ้แบงค์ไอ้ได้ผู้ชายสามีไอ้ได้ผู้หญิงสามีนะ
เรียกผู้หญิง
เออ สามีเอาบ่นี่ขอน้ำเหล้ามาเลี้ยง เอาบ่
บ่ลูก ว่า เออ ยิ้มอีก แนมแต่แม่ไปเลยบัดนี้
ไปเด้อวางเด้อ
ชื่อแม่ไก่
เอาไปนั่นก่อน เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแต่นี้พี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนสมองสุบอนเด้อ
เอาบักหลาไปเอา จะสร้างมาแล้ว